ยังไงซิ ออย ธนาโพสต์เป็นนัยยะคล้ายอิ่มตัววงการบันเทิง โสดแล้วชีวิต happy enjoy สุดๆสำหรับพระเอกดัง ออย ธนาสุทธิกมล ที่ช่วงนี้นอกจากงานละครแล้ว งานคอนเสิร์ตก็ใกล้เข้ามาทุกที ล่าสุดออย ธนาได้เผยภาพมิตรภาพแสนอบอุ่นรวมตัวเพื่อนๆยุค 90 ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ตัดกันไม่ขาด พร้อมแคปชั่นระบุว่า ที่เขาบอกกันว่ายิ่งเราอายุมาก เพื่อนจะน้อยลงต่างคนแยกย้ายกันไป มีความคิดที่ต่างกัน มีครอบครัวมีลูกไปทำงานต่างประเทศค้นหาสิ่งที่รักสิ่งที่สบายใจเวลาสำหรับเพื่อนก็น้อยลง เมื่อก่อนเราได้เจอเพื่อนบ่อยเราไม่ได้คิดอะไรมากอยากเที่ยวก็เที่ยวพรุ่งนี้มีงานก็ยังถึงเช้า เรื่องพรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องของพรุ่งนี้ไม่นอนก็ไหวขอให้ได้สนุก ความรับผิดชอบในหน้าที่ต่างๆก็ยังไม่สำคัญเท่ากับเวลาอยู่กับเพื่อน เมื่อเวลาผ่านไปคงจะเป็นเวลาที่เป็นตัวบอกเราว่าตอนนี้เราควรทำอะไรที่เหมาะสมกว่า เริ่มเบื่อกับคำติว่ามาสายทำไมนอนเวลาทำงานหน้าตาโทรมเหมือนไม่พักผ่อนทำไมไม่ดูแลตัวเอง ทำไมทำไม่ได้ไม่มีใครชอบให้คนอื่นมาว่าเราก็อยากหนีจากคำพวกนี้ไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่อยากติดลบ เริ่มแบ่งเวลาแยกให้เป็นส่วนถ้ากระเทือนกันมันจะไม่ work จริงๆเพื่อนผมไม่ได้น้อยลงมันไม่ได้เยอะตั้งแต่แรกมันเท่าเดิมเราแค่ไม่ได้คุยกัน แยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเองรอเวลาที่ใช่มันก็ต่อกันได้เหมือนเก่าเพื่อนคือเพื่อน เพื่อนรักคือพี่น้องคนละพ่อคนละแม่แค่นั้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสำหรับผมเพื่อนคือเพื่อน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อนไม่สามารถเปลี่ยนเป็นแฟนได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฟนไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเพื่อนได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใครเป็นแบบผมบ้าง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความคิดใครความคิดมันไม่โกรธกันนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจุดยืนต่างมุมมองต่างเหตุการณ์ต่าง